อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับวันนี้มาสามคลิปเลยก็เดี๋ยวสั้นๆนิดหน่อยครับกับเรื่องของเกมคืนนี้ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมี ไบรตันเจอสเปอร์สแล้วก็มีอาร์เซนอลเจอเวสต์แฮมนะครับตำแหน่งจ่าฝูงของอาร์เซนอลจะเอามาคืนได้ไหมก็อยู่ที่เกมนี้นะครับส่วนสเปอร์ก็ยังเกาะ top ห้าอยู่ครับก็ถ้าเกิดเก็บสามแต้มก็จะกดดันอันดับสาม ได้เข้มข้นขึ้นนั่นคือแอสตันวิลล่านะครับก็ฝากและฝากแชร์เหมือนเดิมครับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ เริ่มที่ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับเจอกับสเปอร์ จุดโฟกัสมันน่าจะไปอยู่ที่สเปอร์มากกว่าเพราะไบรตันเนี่ยลำพังฟอร์มเขาอ่อนปวกเปียกอยู่แล้ว พอเป็นปีแรกที่ไปบอลยุโรปนักเตะกลับมาเจ็บกันระนาวเลยเตะกันถี่เกินไปนะครับส่งผลต่อเดแซบี้มากๆซึ่งก็ขาดไปเยอะอ่ะขาด ซอลลี่มาร์ชนะครับสาวขาดเยอะเลยนะครับทีม จัดทัพลำบากมากส่วน เอ่อ บี จี นะครับ บี จี เนี่ย เขา ไอ้ บี จี ที่ไหนวะกูมึนละสเปอร์ไอ้เหี้ยกูจะ บี จี แล้วหนาไว้สัตว์ไอ้เหี้ยเบอร์โทษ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 เบอร์จริงเหมือนง่วงอ่ะคนคนคนขาดคาเฟอีนเนี่ยต้องการกาแฟเลยโดนนะครับเอาโอเค บี จี เฉยสเปอร์ไอ้เหี้ยสเปอร์คุยสเปอร์นะครับก็ ก็ นักเตะเจ็บก็มีมีเจแมดิสันหลักๆนะครับเจ็บยาวแล้วครับแล้วก็มีอ่าพวกเกมรับอ่ะคริสเตียโรเมโรไม่รู้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ มิกกี้ฟันเดอร์เฟน หนักหน่อยอุตส่าห์ดึงมาแล้วทีมดีชิบหายเลยพอเจ็บปุ๊บแม่งก็เริ่มแผ่วนะครับก็ฟันเดอร์เฟนหายไปเนาะแล้วก็พวกแก๊งแบนอ่ะอีบิซูมาอะไรเงี้ยที่โดนแบน การจัดทัพของอังเก้ปอสเตโคกลูนะครับผมก็ว่าน่าจะ ยืนพื้นอ่ะตัวบนอ่ะริชาร์ดิซอนซอนเฮงมินนะครับแล้วก็เรนแนนจอห์นสันที่น่าจะลงแน่ๆมีโจวานนี่โรเซลโซเป็นผู้เล่นเกมรุกนะครับมีฮอยเบียร์มีปั๊บซาที่ยืนประจำการให้เป็นทางคูไม่พร้อม ก็เจ็บๆอยู่นะครับ แล้วก็ได้คูโตกี้ออกมาคนนึงจากโทษแบนด้วยนะครับก็ ถ้าจะดูเกมนี้นะมีอยู่สองข้อแล้วกันที่ น่าสนใจนะครับข้อแรกครับ เกมรับสเปอร์จะรับมือเอแวนเฟอร์กูสันได้ไหมนะครับคือไอ้เจ้าเอแวนเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งหรอกคือมันเป็นดาวรุ่งอ่ะแล้วก็ทำประตูได้อ่ะแต่คือลูกด้าเขาใหญ่ไงมันก็เป็นรู้ว่าเกมแล้วจะเอาอยู่ไหมถ้าตอนนี้เนี่ยเซนเตอร์แบ็กไม่ครบเนี่ยก็ต้องใช้ ผู้เล่นที่เล่นปีกปีกแบ็กฝั่งซ้ายมายืนยืนเป็นเซนเตอร์ก่อนเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มความกดดันให้เขาได้นะครับแล้วก็เนี่ย อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนตัวแปรเหมือนกันนะสำหรับทางด้าน ของตัวผู้เล่นที่จะลงสนามในเกมนี้ ของฝั่งทีม อ่า ทีมเยือนน่ะสเปอร์ที่ต้องเจอไบรตันนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งของคู่นี้นะครับผมมองถึงการทำประตูของทางซอนฮึงมินแล้วก็ ริชาร์ลิซอนนะครับก็มีชื่ออยู่ในเกมก่อนหน้านู้นนะครับแต่ก็เงียบๆไปเหมือนกันครั้งนี้ผมว่าทั้งสองคนน่าจะปลดล็อกได้นะครับน่าจะสามารถที่จะปลดล็อกได้แล้วก็แอบลุ้นถึงการ ยิงประตูได้มากกว่าหนึ่งลูกด้วยซ้ำในเกมนี้นะครับก็ประมาณนี้ส่วนเลือกทีมผม ยากมากเลยครับก็ขออนุญาตมองไปที่เสมอแล้วกัน แต่เป็นการเสมอที่อาจจะเทฝั่งสเปอร์หน่อยมีโอกาสเป็นสเปอร์มากกว่านะครับ ตาปลือมากอยู่ๆก็ง่วงครับ ก็อีก คู่หนึ่งครับเป็นอาร์เซนอลพบกับเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมปราบแมนยูมา สองศูนย์ นะครับ ยิงเซียสด้วยนะครับลูกยิงของโบเว่นนะครับแล้วก็มีอีกลูกหนึ่งก็ ตรงนี้นะครับ อ่า เวสต์แฮมเนี่ย เกมลุกขาดนะครับ สกามมาก้าไปแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็อันโตนิโอก็เจ็บก็ต้องใช้โบเว่นยืนหน้าเป้าไปก่อนส่วนอื่นเติมเต็มหมดนะครับก็จะมีทั้งบูโน่ ขออภัยไม่บูโน่ดิลูคัสปาเกต้าเออเรียกกูก็เบลออะไรสัตว์อัดคลิปรัวๆอัดมานานๆเริ่มเบลอนะครับก็ปาเกต้าหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีจอร์ดโบเว่นนะครับที่ยืนหน้าก็ได้ยืนริมเส้นก็ได้แล้วก็ยังมีอีกสองคนที่น่าจับตามองเหมือนกันของเวสต์แฮมเขานะครับก็ มีคูดูสที่แม่งเท่ๆหน่อยนะครับก็คิดว่าเกมนี้การจัดของมอยส์จะคงตั้งเป้าว่าจะเอาสามแต้มเลยมากกว่าแค่คะแนนเดียวครับส่วนทีมเจ้าบ้าน อาร์นอนนะครับอาร์นอนเนี่ย พวกเขาเนี่ย ยังไงดี พวกเขาก็เจอปัญหาบาดเจ็บอยู่บ้างครับทอสปาเตเจ็บนะครับ มี เจ็บอยู่นิดหน่อย ก็ต้องใช้ดาวรุ่งขึ้นมาส่งรายชื่อให้ครบโควต้าเหมือนกันตรงนี้ครับผมว่าในท้ายที่สุดเนี่ย ผมก็ยังเชียร์อาร์เซนอลนะดูดีกว่าทุกอย่างเลยแล้วเขาชอบเป็นตัวเดแคนไรซ์มากเลยผมว่าเกมนี้เดแคนไรซ์น่าจะเก็บลูคัสปาเกต้าอยู่นะครับแล้วก็ทำให้เขาเล่นยากได้ผมบอกแบบนี้ก็คิดว่าน่าเชียร์ไปที่ อาร์เซนอลนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าน่าดูน่าชมไปสองคู่นะครับเกมสองคู่คืนนี้ท่านใดนอนดึกเป็นคนสัญจรนอนดึกก็เอาไปสักหน่อยแต่ผมเนี่ยเมื่อคืนหลับคาลิเวอร์พูลเลยเปิดลิเวอร์พูลอยู่ก็หลับคาจอไปเลยเลยไม่ได้ดูคู่แมนยูแล้วก็โคตรเสียใจเลยครับก็วันนี้จะพยายามดูให้ไหวนะครับโอเคประมาณนี้แบบปลือๆครับผมสวัสดีครับ